ตานะคะโอ้โอ้โอ้เยอะไปมันเผ็ดอะ ซึ่งปกติอุ้มอุ้มเคยกินไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ช่องทีพีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เกาะล้านนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าแบบช่วงปิดเทอมเนอะอุ้มก็แบบว่างไงก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยแบบเอ้ยแม่ก็อยากมาทะเลด้วยนะคะ ก็เลยมาที่เกาะล้านนั่นเองค่ะ จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากขนาดนั้นนะคะ ประมาณแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเองเนาะอุ้มมาขับรถมาจอดตรงที่ท่าเรือนะคะ แล้วก็นั่งเรือมาอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อกี้เลยนะคะ ซึ่งนั่งเรือมาประมาณ สามสิบ กว่านาทีเองนะไม่นานมาก เรานั่งเป็นสปีดโบ๊ทด้วยนะคะ ถ้าเรานั่งเป็นเรือใหญ่เนี่ยอาจจะต้องรอออกตอนเที่ยงที่อุ้มมาเกาะล้านนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยเครียดๆเนาะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากหาอะไรผ่อนคลายนิดหน่อยเนาะเพราะว่าแบบช่วงนี้เครียดมากไหนจะเรื่องสอบไหนจะเรื่องเรียนเรื่องงานอีกอะไรเงี้ยมันมีเรื่องให้คิดเยอะมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะอุ้มจะพาทุกคนเนี่ยไประเบิดความเครียดด้วยกันนั่นเองค่ะแล้วยิ่งแบบวัยรุ่นแบบเรานะคะ ก็ควรที่จะระบายความเครียดออกมาเนอะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะอึดอัดข้างในแล้วก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่มันจะเป็นกระอักกระอ่วนนิดนึงในใจ ซึ่งวันนี้นะคะอุ้มเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไประเบิดความเครียดด้วยการขับเจ็ตสกีนั่นเองค่ะ
เคยเห็นคนอื่นขับมาแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนตัวยังไม่เคยเล่นเลย แล้วก็แอบมีความรู้สึกว่าอยากลองบ้างนะคะ เพราะเคยเห็นอ่านๆเขาบอกว่าก็ไม่ได้ขับยากขนาดนั้น
แต่เราเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าการขับเจ็ตสกีเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหายเครียดหรือเปล่าแบบสามารถระบายความเครียดได้หรือเปล่านะคะกันเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีข้างล่างค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทะเลนั่นเองค่ะหลังจากที่แบบเตรียมตัวทุกอย่างเสร็จแล้วก็ออกมาข้างนอกเลย จะให้พี่เขาเนี่ยสอนก่อนนะคะเพราะว่าเราอะยังขับไม่เป็นเนาะแบบอุ้มไม่เคยแบบพวกนี้เลย แต่ว่าครั้งนี้ไหนๆก็มาเที่ยวแล้วไหนก็มาเกาะล้านนะคะ แล้วเขามีแบบเจ็ตสกีด้วยก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเราก็มาแบบลองขับดูนิดนึงให้เราแบบว่าดูแบบว่ามีความรู้นิดนึงในการเราขับบ้างเผื่อครั้งหน้าเวลาไปไหนเนี่ยสามารถแบบขับเล่นได้ เอาว่าเดี๋ยวเรามารอ เดี๋ยวเรารอครูมาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะเขาเหมือนเขาก็มีการบอกเทคนิคมา ซึ่งมันมีแค่สามจุด แล้วตอนแรกคิดว่ามันจะมีมากกว่านี้สรุปไม่มีแค่นี้แล้วนี่ก็คือกำลังงงว่าเออควรจะทำไงต่อดีวะเราควรที่จะไปหน้าเราควรจะกลับหลังเขาว่าบอกว่าแบบเนี่ยขับเหมือนมอไซค์เลย แต่ปัญหามันติดอยู่ตรงที่ว่าขับมอไซค์ไม่เป็น รถก็ขับไม่เป็นแล้วให้ขับมอไซค์ขับไงวะ โอ๊ย กลัว คือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลยนะแบบปกติมันจะไม่ได้ทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วแบบว่าคุณแม่ห่วงแล้วก็ ส่วนตัวไม่ค่อยกล้าอยู่แล้ว ก็ตอนนี้นะคะก็ขับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าถือว่าโอเคเลยนะ เราก็สนุกมากด้วย เออ ยังไงใครที่อยากลองเนี่ยลองมาดูก็ได้นะคะ ลองแบบหาที่แถวๆบ้านก็ได้เผื่อมีแบบให้ลองขับเล่นแล้วคือมันขับง่ายกว่าที่คิดไว้มากเลย แล้วก็สนุกมากเลยทุกคน ลองดูลองดู ถือว่าเป็นการระเบิดความเครียดที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วแบบรู้สึกชอบมากแล้วก็ดูสนุกมากเลยอะแบบไว้ครั้งหน้าค่อยมาเล่นอีก ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่พักนะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน
เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คืออุ้มมาอยู่ที่ห้องนะคะ ก็คือแอบเหนื่อยเหมือนกันนะแบบสนุกแหละ แต่ว่ามันก็จะมีความเหนื่อยเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ก็มีความแบบเหมือนระบายความเครียดไปเยอะเลย แนะนำเลยสำหรับใครที่กำลังหากิจกรรมสนุกๆนะ มันตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าเรายังไม่เคยด้วยไงเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่สำหรับเรามากๆนะซึ่งอุ้มจะบอกว่าความเครียดนะคะ ไม่ได้ส่งผลแค่จิตใจเราอย่างเดียวนะ มันจะมีการส่งผลถึงแบบความสวยของเราด้วยนั่นเองหลายคนจะว่าเกี่ยวอะไรกันใช่ไหมคะคือถ้าเราเครียดมากๆเนี่ยมันจะมีสิวขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งช่วงนี้อุ้มก็สิวขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ
หลายคนอาจจะเคยเป็นนะคะ แบบเครียดแล้วก็สิวขึ้นอะไรเงี้ยหรือไม่ก็นอนดึกสิวขึ้นเครียดแล้วก็วนลูปอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ต้องแบบมีตัวช่วยนิดนึงค่ะ อย่างที่บอกไปเลยเนอะว่าถึงแม้ว่าเราจะระบายความเครียดไปแล้ว ความเครียดแล้วก็คงหายไปบ้างแหละบางส่วนเนอะแต่ว่าสิวเนี่ยยังมีอยู่ค่ะ มันไม่ได้แบบว่าระบายปุ๊บเอ้ยสิวหายไปเลยไงก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ แล้วคนที่จะส่งสิวเนี่ยให้สู่ขิตกันดีกว่าค่ะ เพื่อที่หน้าของเราเนี่ยจะได้ไร้สิวแล้วก็ดูดีขึ้นนั่นเองเนอะด้วย สอง ตัวนี้เลยค่ะ เป็น Nivea Acne Repair Set นี้นะคะ ทั้ง สอง ตัวเลย นี่แบบอุ้มคือแนะนำมาก ซึ่งก่อนที่อุ้มมาเกาะล้านเนี่ยค่ะ อุ้มเคยใช้ตัวเนี้ยก่อนนะคะ คือทดลองไว้ เจ็ด วันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบดีมากจริงๆ คือหน้าดูใสขึ้นแล้วก็สิวลดลงไปเยอะมากๆนะคะอุ้มรู้สึกว่าแบบพอใช้ไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผิวมันดูแบบใสขึ้นดูแบบโอเคขึ้นนะคะ แล้วก็สิวเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วด้วยตัว Nivea Acne Repair Set เนี้ยค่ะ คือเขาจะมีสิ่งที่ต่างอยู่นะคะ ต่างจากแบบตัวอื่นๆ คือมันจะมีส่วนผสมสุดยอดทรงพลังมากถึง ห้า ชนิดนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ sea salt นะคะ เก
ก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะช่วยลดปัญหาของการเกิดสิว มี salicylic acid นะคะที่มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิว มีชะเอมเทศทองจะช่วยปลอบประโลมผิวให้ดีขึ้น มี carnitine นะคะที่มันจะควบคุมความมันเนอะสิ่งสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือมีไฮยาลูรอนนะคะที่มันจะเติมแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราเนอะเขารับรองจากแพทย์ผิวหนังเลยนะคะ ว่าตัว Nivea Acne Repair Set เนี้ยแบบมันจะอ่อนโยนกับผิวเรามากๆ ไม่ทำให้ผิวเราแพ้ง่าย หรือว่าแบบเกิดการระคายเคือง ถึงแม้ว่ามันจะอ่อนโยนนะคะ แต่ก็สามารถที่จะจัดการปัญหาสิวต่างๆของเราเนี่ยได้อย่างดีเลยนะคะ แบบไม่ต้องกังวลเลยงั้นเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะไปล้างหน้ากันนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกไปเนอะว่าเราไปเล่นเจ็ทสกีมา ก็ตอนนี้นะคะ แล้วก็วับมาอยู่กันที่ห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันนั่นเองค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ Nivea Acne Repair Gentle Micro Cleanser ตัวนี้คือจะเหมาะสำหรับคนที่แบบมีสิวทุกแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวผด อย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องทำให้หน้าเราเปียกๆก่อน ก็จะล้างหน้ากันนะคะ ซึ่งคนที่แพ้ง่ายค่ะ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยอ่อนโยนมากๆนะคะ อย่างอุ้มเนี่ยเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆ แต่ว่าตัวนี้ตั้งแต่ใช้มาคือไม่เป็นเลยเนาะ ซึ่งตัวนี้ค่ะมันทำให้สิวแห้งลงนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่ขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิวบนหน้าเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแล้วตามแบบจุดต่างๆที่เราแบบกังวลนั่นเอง ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะให้ดูว่าแบบหน้าคือดีมาก รู้สึกว่าแบบไม่มีความแห้งเอียดเลยอะคือชอบตรงนี้มากๆนะคะ เดี๋ยวออกไปลงเซรั่มข้างนอกกันค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลงเซรั่มกันเองนะคะ ด้วยตัวนี้เลย Nivea Acne Care Super Serum นั่นเอง อันนี้เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ คือมันจะช่วยปรับสมดุลผิว ลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราดูชุ่มชื้นมากขึ้นด้วย เพราะมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะคะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็ลดปัญหาการเกิดสิวซ้ำด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลย เหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ ที่แบบใครที่เกิดสิวบ่อยๆ หรือว่าสิวซ้ำขึ้นเยอะมากๆอะไรเงี้ย ลองใช้ตัวนี้ดูก็ได้เนอะหาซื้อได้ที่ Shopee ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งไว้ให้อีกทีนึงเนาะแบบอุ้มแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่แบบกำลังเกิดปัญหาสิวหรืออยากให้มันหายไปไวอะไรเงี้ยก็คือแนะนำตัวนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวต่อไปนะคะจะไปตกหมึกกันนั่นเองค่ะเอาว่างั้นเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เรือนั่นเองเนาะซึ่งก็คือจะมาตกหมึก ซึ่งคิดว่าอาจจะตกไม่ได้ก็เลย กินอย่างเดียวแล้วกัน ตอนนี้ก็คืออยู่บนเรือแบบอย่างโคลงเคงก็คือเมื่อกี้ก็นั่งเรือเล่นประมาณเกือบเกือบชั่วโมงจริงๆตอนนั่งอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเวียนหัวจะอ้วกนะแต่มันจะอ้วกตอนแบบว่าตอนเรือนิ่งๆเพราะว่าน้ำคลื่นมันจะแบบ ขยับตลอดเวลาใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้แบบว่ามีการโคลงเคง
ถือเลย
ถืออะไรลูก
จับแน่นๆเนี่ย
เออ
ไปยืนตรงเนี้ย แล้วก็ถ่ายไป
ประมาณแบบ feel ตัวเองตกได้อะ
ช่วงเนี้ย
เรา
อืม feel แบบว่าตัวเองตกได้
ดู นี่ มันน่ากลัว นี่อันนี้ก็คือที่ที่เขาตกได้นะคะ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ก็คือตัวใหญ่มากทุกคน นี่นะคะเป็นหมึกที่เขาแบบไปแล่มาให้นะคะ ไปหั่นมาให้เนาะหลังจากที่เขาตกเอง เพราะว่าเราตกไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเราจะมาจิ้มกับโชยุนะคะ จิ้มจิ้มอะไร
จิ้มอะไรจ๊ะ
จิ้มซีอิ๊ว ไปใจออก
อุ้ย น้องยังดิ้นอยู่เลย
อร่อยมาก ตานะคะโอ้โอ้โอ้เยอะไปมันเผ็ดอ่ะ
อุ้ยตาน่าน่ารักมาก
มันเยอะไปมันจะเผ็ดแน่ซึ่งปกติอุ้มอุ้มเคยกินไปแล้วรอบนึงนะคะ เข้าเหล็กอ่ะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่แบบว่ามีการเล่นเจ็ทสกีเนาะแล้วก็เป็นการพักผ่อนของอุ้มนะคะ ก็คือระบายความเครียดออกไปได้เยอะในระดับหนึ่งเลยนะแบบเออถ้าครั้งหน้ามาก็อาจจะเล่นอีกต้องขึ้นดูก่อนว่าแดดเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ค่ะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปรอดูกันทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวอุ้มเข้าบ้านก่อนจับตามารู้สึกตาจะปิดตลอดเวลา